งั้นก็ กีน่ะที่ถามว่าทางนี้รู้จักปู่คำแสนไหมบอกรู้จักรู้จักบ้าน
อ๋อ
ก็บอกว่าให้พาไปหน่อยบอกโอ๊ยไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่ว่างี้ ในฝันเขาจะคะยั้นคะยอให้เราพาไปแต่ว่าพอดีมองไปก็มีมีตาหนึ่งคนเดินมาเลยบอกว่า งั้นลุงคนนั้นน่ะ เขาไปให้ให้เขาพาไป ว่างี้ในฝัน
ครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ได้เดินทางมาหาพี่นางนะครับพี่นางฝันแม่นงวดก่อนนะฝันเห็น ปู่คำแสนนะครับมาที่นี่ แล้วก็ปู่คำแสนซึ่งมาทำกระท่อมที่นี่ด้วยแล้วก็เป็นสถานที่หลวงปู่ปู่คำแสนนะครับให้เลขแม่นๆเดิมทีก็มาจากที่นี่ด้วยนะครับมาปฏิบัติเจ็ดวันนะครับอันนี้ก็พี่นางได้ฝัน อีกแล้วครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ สวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บาง
ะ
อ่ะเราความฝันเลยเนาะพี่แนงเป็นไงบ้างหลังจากที่ว่าฝันว่าปู่คำแสนมา พี่แนงฝันอีกไหมครับ
ก็ฝันอยู่หลังจากนั้นฝันว่าตัวเองได้กินขนมจีน
อืม
กิน แล้วก็ ซื้อเขาห่อกลับบ้านอีก
อืม
สั่งเป็นเด็กผู้หญิงขายนะทีนี้ก็
อ๋อครับ
ซื้อยังกินไม่หมดหรอกแต่ว่าซื้อเขาอีกสองกล่องกลับ
ครับ
แต่แก้แก้วัตตีเลขก็ซีนมกับซีนึ่งกันนะ
โอ
สีนมกับสีนม
อ๋อซีนม้ก็ซีหนึ่ง
จ้ะ ซีนมรุยนะเวียเป็นเส้นนะ
เป็นภาษาเขมร
ครับ
จ้ะ
ก็ตีว่ามีเลขหนึ่งซีกับซี
จ้ะ
ครับ
แล้วก็กีให้เอากลับสองกล่อง
สองกล่อง
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะมาให้เขาให้เรากลับด้วยบอกกลับเลขหนึ่งสี่
อืม
อืม
ด้วย
สองกล่อง
ทีนี้ในฝันน่ะในฝันว่าจะเอาแค่กล่องเดียว
ครับ
แล้วทีนี้เด็กเขาเป็นคนขายทีนี้ทีนี้บอกว่าที่บ้านมันไม่มีตู้เย็นที่บ้านเช่านั่นแหละที่เช่าอยู่
ครับ
อืม
มันไม่มีตู้เย็นเอากล่องเดียวได้ไหมเขาบอกว่าสั่งแล้วต้องเอา
อ๋
ครับ
แล้วกีก็เอามาให้สองกล่องคือต้องซื้อบังคับให้ซื้อ
อ อืม ครับ
เด็กผู้หญิง
อืม
ก็ว่าฝันดีแหละ
ครับ
หลังจากนั้นก็
ฝัน ครับ
ก็ว่าฝัน งวดนี้ฝันเห็นปู่คำแสนน่ะ เกือบสองครั้ง
งวดที่ผ่านมาฝันเห็นไหม
อ๋อ
งวดงวด
ฝันเห็นอีก
งวดก่อนนู้น ที่เขาว่าให้ไปเอาเลขดำเจกดำมวลก็คือปู่ฤาษีนั่นแหละ
จ้ะปู่คำแสน
ครับ
แล้วก็ฝันว่าเขามาเป่าหัวให้ก็ปู่คำแสนแต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อ
อ๋
อืม
จ้ะ
อ
เออได้แต่ไม่เป็นไร
ก็คือ
เอ้ยได้
จะคิดว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์จ้ะ
จ้ะ
ครับ
ก็
อืม
ตีว่าฝันดีทุกครั้งที่ว่าฝันเห็นแล้วก็จะโชคดีอย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะ
จ้ะ แล้วก็ทีนี้นั่นแหละฝันว่าได้กินนมเส้นแล้วเนาะก็ว่าฝันดี
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เขาให้เอากลับบ้าน ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าตีเลขยากซีนมกับซีนึ่งนมรุยแบบเป็นเส้นนะ
สีนมกับสีนม
อืม
ซีก็ซีซีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
จ้ะ
จ้ะ ก็ว่าเขาให้กลับก็ตีเลขกลับด้วย
อ่า
ถ้าบ้านเลขที่ถ้าบ้านเลขที่บ้านเช่าเขาให้เอากลับบ้านเช่าก็สี่หกสอง
สี่หกสอง
อืมสี่หกสอง
จ้ะเลขเลขแค่นั้นแหละ
สี่หกสอง
ไม่มีทับเลยป่ะจ้ะ
ก็กลับ ทับสองอีก
ทับสอง
จ้ะ
สี่หกสองทับสอง
ทับสองนั่นแหละให้เอากลับสองกล่องด้วยนั่นแหละ
ครับ
อืม
กลัวมันจะมาแบบ
กลับ
อืม
กลับหกสองสองหกสี่หกเป็นเลขดังอีกคงซื้อไม่ได้
ครับ ครับ
สี่หก
อ๋อ
จ้ะ
น่าจะมา
สี่หก
ฝันดีงวดนี้
กลับบ้านเช่า
หก
ฝันดี
หกก็กลับหัวขึ้นมา
แล้ว
จ้ะ
ฝันเห็นปู่คำแสนช่วงที่หลังฝันอีกไหมครับ
ก็คืนนั้น ฝันว่าตัวเองไปขายลอตเตอรี่แหละ
ครับ
ก็มีคนน่ะเขาจะไปหาปู่คำแสน
ครับ
เขามาชวนทางนี้ไปบอกว่าให้พาไปหาหน่อย
อ๋อ
ทางนี้บอกว่า ไปเลยหลวงปู่เขาอยู่บ้านอังกอร์ว่างี้ในฝันนะก็พูดบอกเขา
ครับ ครับ
และทีนี้เขาบอกว่า ไปไหมให้ทางนี้พาไปบอกไม่ได้ไปแล้วก็เห็นตาลุงแก่ๆคนหนึ่งเขาเดินมาก็เลยบอกว่า
ครับ
งั้นไปกับลุงคนนั้นแล้วกันเขาจะไปที่บ้านปู่คำแสนพอดี
อ๋
ครับ
อืม
จ้ะ
อครับ
ก็ที่สำคัญก็บ้านเลขที่ปู่คำแสนก็น่ากลัว
อ๋อ
อ๋อ
บ้านเลขที่ค่ะ
อ๋อบ้านเลขที่ปู่คำแสน
บ้านเลขที่อะไรเนาะ
ถ้าจำไม่ผิดของแกก็เป็นสี่ศูนย์สี่เลขเลขมันจะมีเลขสอง
สี่ศูนย์สี่
สี่สองตัวอีกเหมือนกัน
อ๋อ
สี่ศูนย์สี่
เหมือนจะมั่นใจว่ามีสี่
ครับ
มีสี่มี มีสี่มีสอง
ครับ
มีหนึ่ง
ครับ
ท่านทำกระท่อมใหม่ไม่แน่ใจว่าจะมีที่เลขที่หรือเปล่ากำลังจะทำเสร็จเนี่ยกระท่อมกสิณไฟ
ใช่ไหมตรงนั้น
หรือ ครับแต่ว่า
จ้ะ
ในตำหนักของท่านมีเลขที่หรือเปล่าเดี๋ยวจะตามดูให้เนาะ
ก็นั่นแหละเขาให้พากลับ เขาจะให้ทางนี้พาไปบ้านปู่ ก็ทางนี้ไม่ได้ไปแต่ว่ามีลุงเขามาเดิน
วันนี้วันพระวันพระ
เห็นคนแก่ๆเดินมาหนึ่งคนแล้วก็ให้ลุงนั้นพาไปเขาจะไปพอดี
ไม่ชอบพาวันพระ
จ้ะ
ครับ
ก็ว่าฝันดี
ครับ
แต่เห็นปู่คำแสนไหมตอนนั้นไม่เห็น
ไม่เห็นอันนั้นไม่เห็นแต่ว่ามีคนเขาจะให้ให้เราพาเข้าไปแต่เราไม่ได้ไปแต่ก็มีตาที่เขาเดินมาในฝันอ่ะเป็นคนแก่
ครับ
เดินมาพอดีบอกว่างั้นก็ไปกับลุงคนนี้แล้วกันลุงคนนี้เขาจะไปให้ไปพร้อมเขา ว่างี้
อืม
ครับ
จ้ะ
ไปหาปู่คำแสนอ่ะนะคะ
ไปหาปู่คำแสน
โอ้
ตัวที่แสน
กลัวว่ามันจะออกเลขที่บ้านเลขอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้เนาะกลัวเขาบอกให้
อืม
สี่ศูนย์สี่
เราพาไปบ้าน เลขเขาหามสามศูนย์สี่และสี่ศูนย์สี่นี่แหละแม่ค้าก็จำไม่ได้
สี่ศูนย์สี่ ครับ ครับ
เคยเคยไป หาปู่คำแสนไหมตอนนั้นฮะ
เคยไปอยู่ช่วงหนึ่งไม่ได้ไปช่วงเป็นโควิดนี่แหละจ้ะไม่ได้ไป
แต่ก่อนไปตลอด
ไปอยู่ค่ะ
แล้วปู่คำแสนก็มาที่นี่ก็ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไม่เคยมา
จ้ะก็ตั้งแต่ ก็นานแล้วเนาะตั้งแต่ หน้าหนาวปีที่แล้วอะ ตั้งแต่หน้าหนาวปีที่แล้วก็เป็นปีแล้ว
ครับ
แต่เลขรถเขาก็ตัวเองก็ว่าจำได้อยู่เลขแกก็สามหกแปดหกก็ว่าจำไม่ผิดเพราะจำได้อยู่เลขแกเลขหาม
ครับ ครับ
จ้ะ
อืม
ปู่ก็มีแปดแล้วแกไม่ลงก็มันจะเป็นเลขสูงอะ
อื แต่ฝันต่ออีกเนาะว่าจะพาไปปู่คำแสนอันนี้ฝันต่อกับฝันวันนั้นอีกเนาะ
จ้ะ จ้ะฝันต่อนั่นแหละก็ฟ้าฝันดีอยู่
อืม ถ้าฝันอย่างนี้คิดว่าเลขปู่คำแสนมาไหม
คิดว่ามา
มาเนาะ
มาเนาะ
ฝันว่าไป
เลขไม่ห่างเลขไม่ต่างกันเลยนะเพราะว่าเลขรถ
ครับ
เลขรถก็สามหกแปดหกเลขมันตรงกันอะเลข
สามหกแปดหก
ที่บ้านที่นี่ก็สามหก เลขมันไม่ห่างกันอะ
อ๋อครับ
เลขเลขมันไม่ห่างกันมันมีหกทางนี้ก็มีหกสองหกสี่เลขมันไม่ห่างกันเลย
ครับ ครับ
ครับ
จ้ะ
อ๋อแสดงว่าเลขปู่น่าจะมาเพราะฝันว่าให้ไปหาปู่
จ้ะ
ครับ
ทางนี้มั่นใจว่าเลขปู่เขาจะออกแหละ
ครับ
ก็จะรอซื้อตามเขานี่แหละ
จะซื้อซื้อไว้ยังครับเนี่ย
ยังค่ะ งวดนี้ยังมัวแต่ขายเลข
อายุ อายุปู่ก็สามสาม
สามสามด้วย
อายุปู่สามสามครับ
อืมเลขคู่หมดเลยนั่นแหละที่สำคัญอะ
ครับ ตัวออกจะมาสี่สี่ด้วยนะที่ที่บอก
เลข เลขที่บ้านก็สี่สี่เนาะ
ใช่
สี่ศูนย์สี่ไหม
สี่ศูนย์สี่
อ๋อสี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
อ๋อ
จ้ะเลขรถเขาก็สามหกแปดหกอย่างเงี้ย
ครับ
จ้ะกลัวมันจะมีเลขคู่ถ้าเลขเลขสามตัวบนอ่ะมันมีคู่ข้างหน้าอย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะ
จ้ะ วันเสาร์เลขออกวันเสาร์ ก็ตัวเองก็นั่นแหละฝันว่าซีนมกับซีหนึ่งคือ
ทัส
สี่หนึ่ง
ง่ายๆก็ซีหนึ่งแล้วทีนี้เขาให้ห่อกลับบ้านสองกล่อง
อ๋อ
ที่สำคัญ ก็ก็เลยตีว่ามันตัวมันจะมาเลขสองตัว
ครับ
มีเลข ถ้าตัวเองตีเลขตัวเองก็ยังเป็น หนึ่งหนึ่งสี่
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่
สี่สี่หนึ่งอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ
จะซื้อแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นสองสี่ขึ้นไปก็จะเป็นสองสองสี่สี่สี่สองอะไรแบบนี้
ครับ
ครับ
จ้ะจะซื้ออย่างนี้
ครับ ได้จดไว้มีไหมครับเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้จดเลย <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาถึงเหมือนกัน
จ้ะ
เราเพิ่งมาถึง
อ๋อ
จ้ะ
มีปากกาจดให้ให้ดูนิดหนึ่งเนาะ
ครับ
ฝันทั้งนั้นเลยเนาะ
โอ้เหล็กฟันทางเยอะมากเลยทำไมจะมองเห็นชัด อือเดี๋ยวค่อยส่องก็ได้เนาะ
เห็นไหม
เห็นอยู่จ้ะ
เห็นเห็นอยู่
ก็เลขเดิมฝันว่าซีนมรุยเนาะก็ซี
ซูมเอา
สี่ภาษาเขมรเนาะสี่
หนึ่ง แล้วเขาให้เอากลับบ้าน ในฝันน่ะตั้งใจจะเอากลับบ้านเช่าเพราะว่าที่บ้านเช่ามันไม่มีตู้เย็นบอกเด็ก แล้วเด็กผู้หญิงเป็นคนขาย
ครับ
ก็คือว่ามีสี่แหละยังมีสี่ เนี่ย ตัวเองก็ว่าจะซื้อ
ในตัวนั้นไม่ชัดเลยบัง
เห็นไหม
เอา
อันนี้มันเป็น
นั่นนั่นแหละ
เผื่อมันไม่มาคู่เนาะสองหนึ่งสี่เลขต่ำๆ
ครับ
มือปิดสีหนึ่งอยู่กะ
ปิดสี่หนึ่ง
นั่นแหละ
มืดนะ
เอาเอาอันนั้นลองส่องดูฮะสปอตไลท์ส่องดูชัดๆเออ
เห็นไหมเนี่ย
เออนี่แหละ
นี่นี่ อืมอืมส่องหน้าพี่นิดหนึ่งเนาะ นะครับเนี่ยโอ้ นี่นะครับ
กดถ่ายรูปให้
นี่แหละ
ก็ย้ำเลขเดิมเนาะพี่เนาะไม่เลขไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ยังยังมีเลขสี่อยู่
อืมยังมีศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
จ้ะ สี่หนึ่ง ยังมีสี่
คือฝันแบบนี้ฝันเห็นแบบคนใหญ่คนโตด้วยใช่ไหมพี่
จ้ะ
เห็นว่าฝันอะไรเห็นอะไรอีกนะ นายอำเภอ
ฝันเห็นนายอำเภอตัวเองไม่รู้จักนายอำเภอ
แต่ฝันเห็น
แต่ฝันเห็น
อืม
เขาเป็นหุ่นสูงๆเขาใส่กางเกงแบบในฝันเขาอยู่ในห้องทำงาน อยู่ในห้องทำงานแต่ว่าเขาจะทำกับข้าวเองทำกินเองแล้วเขาล้างผลไม้ในฝันเห็นเขาล้างผลไม้
ครับ
แล้วก็ปิ้งปลาหนึ่งตัวปลานิลตัวใหญ่มาก
อ๋อ
ตีว่าเลขพวกนี้มันมีตัวมันมีพวก
มีปลาด้วย
ทีนี้ไปถามอายุเนาะตัวเองไม่รู้จักก็ไปถามเขา
ครับ
เขาก็บอกว่าท่านอายุประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้า
สี่เก้า
มันไม่ต่างกับเลขแปดสี่ที่เราเห็นตอนแรกนะ
ครับ
ก็คือว่าชอบ
อืม
ถ้าว่านั้นก็เป็นสี่แปด สี่เก้าด้วยก็จะซื้อตัวเองว่าจะซื้อเลขนี้แหละ
ครับ
จ้ะ ท่านอายุสี่สิบแปด สี่สิบเก้า
ครับสรุปเรียนแล้วก็
ลำดับ
ลำดับความฝันฝันเห็น
ลำดับเขาคนที่ลำดับเขาที่เขามาเป็นนายอำเภอที่ยี่สิบหกอีก
ครับ
ยี่สิบหกอ๋
อืม
ไม่ห่างกันคือเลขมัน
อ
ไม่ไม่ห่างเนาะ
อยู่ ถึงจะเป็นฝันเยอะก็จริงเพราะว่าตัวเองแบบ ถ้าว่าตัวเองได้เลขจะต้องฝันฝันแล้วก็รวมๆแล้วก็คือเลขก็เป็นเลขเดิมๆจ้ะ
จ้ะ
ทีนี้ตัวเองไม่รู้ว่าเขาอายุสี่สิบแปด สี่สิบเก้าหรอกแต่ว่าเราฝันเห็นเขาเป็นนายอำเภอเนาะตีว่าเลขสูงต้องมีเก้าแล้วเขาอยู่ในห้องทำงานเป็นอาคารด้วยคือต้องมีเก้าอยู่แล้วไปถามก็ท่านก็อายุสี่สิบแปด
ครับ
สี่สิบเก้าพอดี
ครับ
ถ้าเราจะซื้อขึ้นมาก็เป็นห้าศูนย์ กระโดดเลขดังอีก
ห้าศูนย์เลข
ใช่
จ้ะ
ปูเลขปู
อ่าห้าศูนย์อีกเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
อืม
ก็คือว่าฝันเยอะก็จริงแต่ฝันคือเลขตีไปมาก็มีแค่นี้
ครับ
จ้ะ
ก็เป็นแปดสี่ที่เราฝันเห็นปู่คำแสนว่า ปู่ฤาษีก็แปดสี่หนึ่ง
มีแต่สูงๆกันนั่นเลย
เป็น มีแต่ฝันเห็นสูงๆ
ครับ
ทีนี้ ถ้าเราถ้าเราตีความฝันในนั้นน่ะคือฝันเห็นชัดมาก เห็นเขาเป็นนายอำเภอแล้วก็เห็นหุ่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไปถามเขาเขาบอกว่าหุ่นแบบนั้นแต่ตัวเองยังไม่เคยเห็นนะนายอำเภอคนไหนไม่รู้ว่าเขาเป็นเพิ่งย้ายมาด้วยไม่รู้
ครับ
อืม
ฝันเห็นก่อนแล้วทีนี้ไปถามเขาก็ก็บอกใช่ หุ่นแบบนั้นเลยแล้วก็แกหล่อในฝันเขาคือหุ่นดีเขาเป็นคนหุ่นดีไม่ไม่นั่นจ้ะ ก็ยังไม่เคยเห็นหรอก
ครับ
จ้ะ
ถามเขาเขาบอกว่าอายุประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ลำดับเป็นนายอำเภอคนที่ยี่สิบหกอีก
อ๋อ
ก็เป็นเลขที่บ้านเช่าพอดี
จ้ะ
ถ้าตัดสองตัว
หกสองสองหกเนาะ
อืม
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญเห็นเขาล้างผลไม้เองเขาทำกับข้าวเองเราก็นั่งมองเขาว่าโอ้ยเขาเป็นนายอำเภอดีเนาะเขาทำงานด้วยแล้วเขาก็ทำกับข้าวกินเองเขาไม่ไม่ยุ่งไม่เดือดร้อนกับลูกน้องอะไรอย่างนี้คือตัวเองจะคิดเอาไง
อืม จ้ะ
แล้วก็เห็นเขาปิ้งปลานิลอย่างอย่างใหญ่เลย
อ๋อ
ปลานิลหนึ่งตัวปลา
อืม
โอ้ปิ้งปลาด้วย
จากเขาปิ้งปลาในห้องเขาแหละเขา
ปิ้งปลา
อื
ทำในห้องทำงานเขาแหละคือความฝันอะ
ม
เห็นนั่งมองเขาอยู่ในห้องอย่างนี้นะ
ครับ
ทีนี้ถ้าตีเลขเขาก็ถ้ามันไม่มีหนึ่งก็จะเป็นเก้าสี่แปด
ครับ
มีปลาหนึ่งตัวห้องเล็กๆยังไงก็มีเก้าอยู่แหละเพราะว่าถ้าเราฝัน
ฝันแบบนี้มีโชคแน่นอนนะพี่เนาะฝันดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ฝันดีแต่ว่า
จ้ะ
เลขเยอะมาก
เรียกเยอะมากแต่ว่าจะชอบจริงๆเนี่ยจะตัวไหนจะมา
ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาเนาะพี่เนาะ
<laughs> จะใส่ตัวละร้อยหมดก็ต้องหมดเยอะ
หมดเยอะเนาะ
สงสัยจะได้ใส่ตัวละห้าสิบบาท
เพราะพี่ก็ถูกทุกงวดจริงๆถูกมาติดกันกี่งวดแล้วเนี่ย
ถูกทุกงวด
ก็ถูกมา
ตั้งแต่เข้าพรรษา
ตั้งแต่เข้าพรรษา
ไม่เคยพลาด
กล้ากล้าซื้อหน่อยเพราะว่า
อืม
อยากรวย อยากรวยทางลัด
อยากกระโดด
ทำงานไม่รวยจ้ะก็เลยว่าต้อง ต้องเอาเลขมาซื้อซื้อหน่อย
อืมแต่ช่วงนี้ฝันดีอ่ะ
ฝันดีงวดนี้ฝันดีค่ะ
โดยเฉพาะฝันเห็นปู่คำแสนด้วยเนาะ
จ้ะฝันเห็นปู่คำแสนมาแล้วก็ ฝันเห็นมีคนจะพาไปบ้านเขาอีก นั่นแหละเลขเลขที่บ้านหรือว่าตัวเอง
อ๋อ
ตัวเองคิดว่า เป็นคนที่ว่าเห็นเขาจัดงานใหญ่โตอย่างนั้นกลัวเขาจะลืมเลขที่บ้านนะ
อืม
ตัวเองตั้งใจจะซื้อเลขที่บ้านปู่คำแสนอยู่แล้ว
อืม
คือถ้าตัวเองจะซื้อ เพราะว่าเวลาเขามีงานจัดงานอะไรใหญ่ๆอย่างน้อยคือเลขที่บ้านก็จะไม่ทิ้งนะตัวเองจะชอบซื้อเลขที่บ้าน
จ้ะ
แต่กลัวว่าเป็นเพราะว่าเรา
อืม
ไปบอกให้ลูกค้าเขาซื้อหรือเปล่า
ครับสรุป
เลยบอกว่า
ครับ
ถ้างั้นเอาสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี้คือเป็นเลขที่บ้านปู่ด้วย
ครับผม
จะบอกลูกค้าให้เขาซื้อเขาก็ซื้อกันนะสี่ศูนย์ศูนย์สี่เขาก็ซื้อกัน
อ่าสี่ สี่ศูนย์สี่ อ๋อ
เพราะมันก็เคยออกอยู่
อ่ะ สรุปมีอะไรจะฝากไหมครับจบสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โค้งสุดท้าย
โค้ง
จ้ะ
ค่ะ
สุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ววันนี้
ก็ถูกด้วยกันค่ะแม่ค้าก็จะซื้ออย่างนี้แหละ
จ้ะ
จ้ะ
ตามฝันตัวเอง
เนาะตามฝัน
จ้ะ อันไหนเลขดังเราก็ไม่ซื้อ ซื้อแต่เลขที่มันไม่ดัง <laughs> จ้ะ
จ้ะอาสาธุขอบคุณพี่นางมากเด้อจ้ะสาธุสาธุ
สาธุสาธุขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับอ่ะเน้นๆนะครับคุณผู้ชม
พูดถึง
อ่ะ เน้นๆมีแค่นี้เองนะตัวเลข ครับอืมเนี่ย เน้นๆให้แล้วนะครับแล้วถ้าใครจะชอบตัวไหนอะไรยังไงก็
จ้ะ
เนี่ย เนี่ย ให้ดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้ดูเด้อ อ่ะสาธุสาธุลำลากันไปครับ วันนี้ก็ถ้ามีโชคมีลาภก็ นะครับได้บุญได้กุศลทำบุญกฐินนะครับอ่ะสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม